วันด้าอาจจะยังรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงความทรงจำของตัวเอง หรืออยากจะเปลี่ยนแปลงความทรงจำของคนทั้งโลก เมื่อมีความคิดแบบนั้น มันจึงเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นคือวันด้าเนี่ยอาจจะทำเวทมนต์ขึ้นมาอย่างหนึ่งกลับกลายเป็นว่าวันด้าเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงความทรงจำของคนทั้งจักรวาลทั้งมิตินี้และมิติอื่นครับ หนังตะลุง Hot News Patrick Stewart เนี่ยบอกตรงๆนะฮะว่าแกเป็นคนแก่ขี้ ตลบตะแลงยังไงไม่รู้นะฮะแต่ก็เข้าใจแหละว่ามาเวลคงจะเป็นสัญญาให้เป็นกิจจลักษณะแล้วก็ผมว่าคงไม่มีใครมายอมเสียเงินแล้วก็มาบอกว่าผมเล่นเป็นตัวละครนู้นที่อยู่ในเรื่องนั้นนะฮะคงไม่มีหรอกครับแกก็เลยต้องโกหกบ่ายเบี่ยงไปเหมือนแอนดรูว์ การ์ฟิลด์อ่ะแกก็โกหกบ่ายเบี่ยงไปนะฮะ Patrick Stewart ก็มีการโกหกบ่ายเบี่ยงไปก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกัน โดยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยในขณะที่ตัวอย่างที่ 2 ของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ได้มีการปล่อยออกมา มันมีภาพภาพหนึ่งนั่นก็คือภาพหลังใบหูของตัวละครตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็เป็น Doctor Strange ที่เดินเข้ามาในห้องห้องหนึ่ง แล้วคนก็สันนิษฐานครับว่าเนี่ยมันคือบัลลังก์ของกลุ่ม Illuminati แล้วไอ้กลุ่ม Illuminati เนี่ยมันก็คือกลุ่มที่รวมสุดยอดของซูเปอร์ฮีโร่สมองเพชรที่รวมอยู่ในนั้น กลุ่ม Illuminati ครับมันประกอบด้วยซูเปอร์ฮีโร่6คนครับซูเปอร์ฮีโร่ที่มีสมองเรียกว่าสมองเพชรมากๆเลย กลุ่มคนที่ฉลาดที่สุดในโลกครับรวมกลุ่มกัน 6 คนเพื่อมาปกป้องภัยพิบัติของโลกนี้ไม่ให้มันเกิดขึ้นนั่นเอง ก็จะประกอบด้วย DrStrange Professor X Reed Richards Black Bolt Namor แล้วก็ Iron Man ครับ 6 ตัวละครนั่นเองฮะทั้ง 6 ตัวละครนี้นะครับก็เป็น 6 ตัวละครที่ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ฉลาดที่สุด แต่ว่าที่ปรากฏตัวจริงๆในจักรวาลของ MarvelStudio นะฮะคำว่า MarvelStudio นะครับมีเพียงแค่ 3 ตัวละครเท่านั้นเองนั่นก็คือ Doctor Strange Iron Man และก็ Black Bolt ตอนนี้ไอ้ Inhuman เนี่ยผมยังไม่ได้ดู แต่ผมต้องไปตามดู Inhuman ใช่ไหมเพื่อที่ผมจะได้มาดู Doctor Strange ภาค 2 ภาคนี้ให้รู้เรื่องได้ ถ้าสมมุติว่าไอ้ตัวละครอย่าง Professor X มันมาปรากฏตัวอยู่ใน Doctor Strange 2 แล้วเนี่ยมีการยืนยันแล้วเนี่ย ตอนแรกคุณ Patrick Stewart ก็บอกว่า Doctor Strange คือใคร ผมไม่รู้จัก พอมาอาทิตย์ต่อมาบอกว่า ผมไม่ได้อยู่ในเรื่องนั้นหรอกโอ้โหตอแหลสีข้างถลอกนะฮะพอมาอาทิตย์นี้แกก็มายืนยันครับว่าโอเคพวกคุณเก่งมากที่เห็นแค่หลังหูผมกับเสียงผมแล้วก็จำได้ เพราะงั้นแกคงไม่ได้ปิดบังอะไรแหละว่าแกมาเล่นในบทของ Professor X ตอนนี้ก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเป็นบทของ Professor X จริงๆ ที่มันมีความเป็นไปได้อย่างที่ผมบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับว่า Scarlet Witch ที่โผล่ออกมาใน Doctor Strange ภาค 2 เนี่ย อาจจะมีการหยิบเอาอีเวนต์อย่าง House of M มาใช้ในการเป็นธีมหลักของ Doctor Strange ภาคนี้ด้วยก็ได้ ที่ Wanda Maximoff Scarlet Witch ของเราเนี่ย เปลี่ยนแปลงความทรงจำของทุกคน แล้วกลุ่มของ Illuminati เนี่ยจึงมาร่วมมือกันครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนเหตุการณ์เนี่ยให้กลับเป็นแบบเดิมอ่ะลองคิดไทม์ไลน์ง่ายๆ ผมจะให้คิดไทม์ไลน์ง่ายๆ ตามผมแบบนี้นะ ตอนนี้นะฮะ สิ่งที่ DrStrange ทำคือ DrStrange เหมือนกับเป็นการเปลี่ยนแปลงความทรงจำไม่ใช่สิ มีการทำให้ตัวละครจากต่างมิติต่างจักรวาลเนี่ยข้ามมาในจักรวาลของ Marvel Studio Marvel Cinematic Universe ตอนนี้ใช่ไหมครับ มีหลากหลายตัวละครอย่าง Spider-Man ก่อนนี้มีข้ามมาแล้ว 2 ตัวเลย ทั้งโทบี้แม็กควายและแอนดรูว์กาฟิลในตัวของปีเตอร์ปาร์เกอร์เหมือนกัน ทีนี้ครับ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ DrStrange เนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมมิติเวลาพวกนี้ได้ครับ พอไม่สามารถควบคุมมิติเวลาพวกนี้ได้ครับ DrStrange จึงต้องไปหาผู้ที่มีพลังเวทอีกคนหนึ่งขณะที่มีพลังเทียบเท่ากับ DrStrange เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้กลับมาเป็นแบบเดิมครับ นั่นก็คือตัวของวันด้าแม็กซิมอฟหรือก็คือสกาเลตวิชนั่นเอง ผู้ที่มีพลังเวทพอๆกันกับ DrStrange ที่สเตรนจ์เนี่ยน่าจะเฝ้าจับตาดูอยู่ พอไปขอความช่วยเหลือจากวันด้าแม็กซิมอฟครับวันด้าก็โอเคตกลงมาช่วย ทีนี้ครับสิ่งที่ทั้งสองคนช่วยกันทำเนี่ยมันอาจจะมีครั้งหนึ่งครับที่วันด้าเนี่ยณปัจจุบันนี้วันด้าอาจจะยังรู้สึกติดใจ หรืออยากจะเปลี่ยนแปลงความทรงจำของตัวเอง หรืออยากจะเปลี่ยนแปลงความทรงจำของคนทั้งโลก ให้วิชั่นเนี่ยกลับมาหาตัวเธออีกครั้งหนึ่ง ทีนี้แหละครับ เมื่อมีความคิดแบบนั้น มันจึงเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นคือวันด้าเนี่ยอาจจะทำเวทมนต์ขึ้นมาอย่างหนึ่ง แทนที่จะเป็นเวทมนต์ที่ เป็นฝั่งของ DrStrange ได้สิ่งที่ต้องการกลับกลายเป็นว่าวันด้าเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงความทรงจำของคนทั้งจักรวาล ทั้งมิตินี้และมิติอื่นครับ ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์บานปลายนะฮะทำให้เกิดเหตุการณ์บานปลายไปยังมิติต่างๆ ในจักรวาลมาเวล แล้ว DrStrange เมื่อเป็นผู้ร่วมเหตุการณ์นี้ ผู้ร่วมอุดมการณ์นี้กับวันด้าแม็กซิมอฟที่มีการร่วมกันทำเวทมนต์นี้ขึ้นมา โดนล่วงรู้เข้า แล้วก็เกิดควบคุมพลังนี้ไม่อยู่ครับ จึงต้องถูกกลุ่ม Illuminati หรือกลุ่มคนที่ฉลาดที่สุดในจักรวาลและมิติต่างๆ เชิญไปณสภาตรงนั้นและร่วมกันแก้ไขเหตุการณ์ที่วันด้าแม็กซิมอฟได้มีการก่อขึ้นมา นี่คือสิ่งที่ ผมว่ามันต้องเป็นแบบนี้ว่ะรู้สึกตื่นเต้นว่ะเอ้ยถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยผมว่ามันต้องมีคนเดาแบบนี้สักคนแหละ รอคอยครับรอคอยอย่างเดียวว่าเรื่องราวจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะยังไงตอนนี้ Patrick Stewart ออกมายืนยันตัวเองแล้วครับว่าเขาจะกลับมารับบท Professor X ใน Doctor Strange ภาค 2 แต่น่าจะเป็น Professor X ที่อยู่คนละจักรวาล คนละจักรวาลกันกับ X-Men เพราะใน X-Men เนี่ยมันก็มี 2 ตัวนะ ถ้าจำไม่ผิดใน X-Men มันมี 2 ตัว ตัวแรกเนี่ยก็คือใน X-Men ภาคสุดท้าย กับอีกอันนึงก็คือ Day of the Future Past ที่ ที่ Professor X มีการจูนความทรงจำใหม่ อะไรแบบนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นหนึ่งตัวละครที่น่าจะเป็นตัวแปรสำคัญที่อยู่ในเรื่องด้วยเหมือนกัน ตอนนี้รอคอยดูอย่างเดียวว่าจะเป็นอย่างไร แต่ผมชอบ Patrick Stewart อย่างหนึ่งนะ พอแกรู้ว่าแกแถต่อไปไม่ได้ แกก็ออกมายอมรับเอาตรงๆตรงๆกันแหละ จะได้ไม่โดนด่าเยอะกว่านี้นะครับ รอคอยดูนะฮะว่า Doctor Strange ภาคนี้จะเป็นอย่างไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel